สวัสดีครับวันนี้วันอาทิตย์ที่ 21 กรกฎาคมนะฮะก็วันนี้ก็ร้านเปิดนะฮะเอาลงไปทำงานนะฮะแต่ก็ไม่มีอะไรนะฮะ ก็ ลูกค้าน้อยก็ปกตินะเพราะว่าก็มันเป็นวันหยุดยาวไงนะฮะยังอยู่ใน ตรงกลางของวันหยุดยาวนะฮะมันเป็นวันหยุดยาวเสาร์อาทิตย์จันทร์นะฮะนี่เป็นวันอาทิตย์นะฮะก็เลย แถวนี้ก็เลยไม่ค่อยมีคนอยู่นะนักศึกษาก็ยังไม่กลับมากันนะมันก็พอมีอยู่นะมีอาจจะมีพวกนักศึกษาที่ไม่กลับบ้านกันนะแต่นั่นแหละก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่มันก็พอมีแหละไม่เป็นไรนะฮะแต่ วันนี้ไอ้แทนบอกมาว่าสรุปไม่ได้ไปทะเลแล้วนะฮะไม่ได้ไปทะเลไม่ได้ไปชลบุรีแล้วเพราะ เพื่อนคนอื่นเขาไม่ว่างไปกันนะถึงแม้ว่าที่จะไปวันที่27ถึง29ใช่ไหมมันเป็นวันหยุดยาวแต่ว่าก็ เพื่อนเขา <laughs> ไม่มีใครเขาว่างกันไปนะฮะเขาว่าน่าจะหยุดงานแต่ว่าเขาแบบเขาบางทีอาจจะแบบมีแผน ของครอบครัวตัวเองอะไรแบบนี้นะฮะก็เลยไม่ได้ไปสรุปก็ไม่ได้ไปนะฮะไม่เป็นไรก็ <laughs> ก็เอาไว้คราวหน้านะฮะเอาไว้คราวไหนสักคราวหนึ่งที่คนเขาว่างกันหมดไม่รู้ว่ามันจะมีไหมนะฮะแต่ก็ดูกันแล้วกันนะมันต้องมีแหละช่วงที่ เวลาที่นัดกันมาอยู่ด้วยกันได้นะฮะแต่นั่นแหละ ก็ วันนี้เดี๋ยววันที่27 29ก็ร้านเปิดเดี๋ยวกูก็ทำงานเหมือนเดิมนะก็ไม่น่าจะลูกค้าเยอะเหมือนกันแหละวันนั้นเพราะว่ามันเป็นวันหยุดยาวทำไมไม่มีวันหยุดยาว2อาทิตย์ติดกันเลยวะ แม่งเสาร์อาทิตย์จันทร์เหมือนกันเลยกูไม่เข้าใจนะ ว่าทำไม มันมีนะเพราะว่า สมัยก่อนกูจำไม่ได้ว่ามีแบบนี้นะแต่ว่าแบบเขาเพิ่มวันหยุดราชการใหม่มาหลังจากที่กู เรียนจบแล้วหรือ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะฮะแต่นั่นแหละ แต่ว่านอกจากนั้นวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะนี่ก็สั้นๆแค่นี้แล้วกันนะฮะเพราะว่ามันก็เป็นวันทำงานแล้ววันทำงานก็ส่วนใหญ่ก็ไม่มีอะไรนะฮะจริงๆถ้าเกิดวันนี้ไอ้แทนไม่ได้บอกมาว่าไม่ได้ไปทะเลวันคลิปนี้คงจะจบไปประมาณนาทีหนึ่งแล้วแหละฮะแต่ <laughs> นั่นแหละฮะ พออะไรเงี้ยถ้าไงไม่เจอพรุ่งนี้ฮะดีครับ อากาศร้อนชิบหายต้องเปิดแอร์เนี่ยโอ้ยจงรับความเย็นนี่ซะ